เดือนนึงเนี่ยกินกี่ครั้ง
ครั้งนี้ครั้งแรกครั้งนี้ครั้งแรก
ครั้งนี้ครั้งแรกไม่เป็นไร แต่ว่าใครกินก็ต้องบอกว่าอร่อย สวัสดีครับพบกับข่าวภาคเที่ยงนะครับเฮ้ยไม่ใช่พบกับไอยัดพาตะลุย EP 4นะครับวันนี้ทุกคนเราจะพาไปตะลุยกับร้านพิซซ่านาโปลีทุกคนบอกเลยว่าทำสดๆที่หน้าร้านน่าทานมากนะครับไปดูกันนะครับว่าจะอร่อยเด็ดแค่ไหนครับไปกันเลยครับ ถึงที่ร้านแล้วทุกคนพี่ใช่เจ้าของร้านไหมครับใช่ครับอุ้ยเจ้าของร้านสวยมากทุกคนยังแบบอยู่สาวอยู่เลยคุณพี่ชื่ออะไรล่ะครับ
ใช่ค่ะ พี่น้องค่ะ
พี่น้องนะครับอะไรเป็นจุดเริ่มต้นของพี่น้องให้มาขายพิซซ่าล่ะครับ
พี่เป็นคนชอบทานพิซซ่าแล้วทีนี้ด้วยความที่เราชอบทานเราก็เลยเลือกที่จะไปสรรหาสิ่งที่แบบตัวเองชอบเพื่อมาให้ทุกคนได้ทาน
ชอบทานพิซซ่า ก็คือแบบไล่ตะเวนทานแต่ละร้าน
ใช่ตะเวนทานมาตลอดแล้วก็ไปเรียนรู้แล้วก็ฝึกมาจนมั่นใจแล้วก็คิดว่าเอาออกมาทำให้ทุกคนได้ทานได้
ก็คือชอบมากทุกคนชอบจนแบบทำเองได้เลยอันนี้
ชอบค่ะ ชอบจนทำทานแล้วก็ทำให้ทุกคนได้ทาน
แล้วสูตรอันนี้พี่เอามาจากไหนล่ะครับ
อันนี้ที่ต้องไปเรียนค่ะเรียนอยู่2ที่เป็น2สถาบันแล้วก็เรารวบรวมมาแล้วก็มาแมท
อ๋อก็เป็นของสูตรพี่เองเลย
ใช่เพื่อเป็นสูตรของเราใช่
โอเค ครับวันนี้แบบว่ามีอะไรมาแนะนำบ้างครับร้านพิซซ่า
วันนี้ของเราเริ่มต้นจากงานชิ้นเลยนะคะ
ครับ
ถาดของเราจะมีตั้งแต่199และชิ้นเริ่มต้นที่20 บาทก็จะเริ่มจากชีสเนี่ยค่ะจะเป็นชีส
ครับ ชีส น่าทานมากทุกคน
แล้วก็หน้าอื่นๆจะเป็น25 บาททั้งหมดเราจะขายงานเป็น1ชิ้น
ชิ้นละ25 บาทเท่านั้นนะทุกคนใครที่อยู่ใกล้ก็แวะมาทานกันได้นะครับ
ใช่ แวะมาทานได้ค่ะจะได้ทานหลากหลายหน้าจะได้ทานทุกแบบทุกสไตล์
แล้วปกติขายได้วันละกี่ชิ้นล่ะครับ
ปกติถ้าวันขายสูงสุดก็จะได้360ถึง400ชิ้น
ชิ้นทุกบุญกันเองนะทุกคนชิ้นละ25วันนี้พี่ช่วยจัดแบบว่าหน้าที่แบบเด็ดๆมาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
หน้าเด็ดๆของเราส่วนมากลูกค้าที่ทานส่วนมากก็จะทาน่ชีสแล้วก็ฮาวายเอียนนะคะ
ใช ครับ
เปปเปอโรนี่ค่ะแล้วก็จะเป็นหน้ารวม
คือรวมทุกหน้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรวมจะมีเบคอนไส้กรอกแล้วก็ปูอัด
ก็อยากจะให้พี่ฝากร้านหน่อยครับว่ามาซื้อได้ที่ไหนครับ
ตลาด RN YARD โคราชนะคะเปิดตั้งแต่ช่วงบ่าย2โมงถึง2ทุ่มครึ่งนะคะเตาจะปิดที่2ทุ่มครึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราไปชิมกันนะทุกคนบอกว่าจะอร่อยเด็ดแค่ไหนครับไปกันเลยครับ
ค่ะ
ได้มาแล้วครับทุกคนพิซซ่าโอ้โหน่าทานมากแต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับเชิญน้องจูนนะครับ มาแล้วครับเชิญนั่งครับนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษกับน้องจูนคนสวยนั่นเองทานพิซซ่า <laughs> เดี๋ยวปกติทานพิซซ่าบ่อยไหม
บ่อยมากเลยพี่
แบบเดือนนึงเนี่ยกินกี่ครั้ง
ครั้งนี้ครั้งแรกครั้งนี้ครั้งแรก
ครั้งนี้ครั้งแรกไม่เป็นไรแต่ว่าใครกินก็ต้องบอกว่าอร่อยไปชิมกันน้องจะกินอันไหนน้องจูน
เอาอันนี้ละกัน
อันนี้เป็นผักโขมอบชีสนะทุกคนแบบว่าน่ากินมาก
ผักโขม ใช่ไหม เรามาลองชิมกัน โอเค
โอ้น่ากินมาก
อืม
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
อร่อยนะเพราะว่าปกติอะชอบกินผักโขมอยู่แล้วแล้วแบบชอบกินพิซซ่าที่แป้งมันแบบบางๆอ่ะ
อันนี้ดูน่าจะบางนะทุกคน
อืม ใช่อันนี้มันแบบมันบางตรงตามที่เราชอบอร่อย
โอเคเราชิมต่อนะเอาอันนี้ละกันอันนี้เป็นชีสนะทุกคน โอ้บอกว่าเขาทำแบบร้อนๆหน้าร้านเลยทุกคน
อืม
หิวข้าว
<laughs>
อร่อยทุกคนอร่อยพิซซ่าแป้งร้านเขานะทุกคนตรงนี้มันจะเป็นบางๆแต่ว่าด้วยความขอบมันจะกรอบอะทุกคนบอกเลยว่าอร่อยมากร้านนี้ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยกินพิซซ่านะแต่ร้านนี้ต้องมาซ้ำอีกรอบหนึ่งทุกคนไปกันต่อที่ชิ้นต่อไปนะทุกคนอยากน้องอยากชิมที่ไหน
เอาฮาวายเอียนแล้วกันพี่
ฮาวาเอียนงั้นพี่กินอะไรเปปี้เอ้ย pepper เปเปอโรนี่
เป๊ะ ชน อ่ะชิมพร้อมกันนะ
กิน
อืมอร่อยแบบว่าเรายังไม่ได้ใส่ซอสเรากินแบบเพียวๆเลยอะรสชาติยังแบบอร่อยอะ
โอเคในตัวเปเปอโรนี่นะทุกคนแบบว่ามันนิ่มแล้วก็ทานเข้าไปมันมีกลิ่นหอมของเนื้อทุกคนของตัว pepper อร่อยมากก็วันนี้ทุกคนเราทานกันครบแล้ววันนี้มีแขกรับเชิญเป็นน้องจูนด้วยมาช่วยทานเป็นไงอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะรสชาติโอเคเลย
ชอบอันไหนที่สุด
ชอบ ฮาวายเอียน
แบบชอบ pepper ตัว pepper อร่อยมากโอ้ยยังไม่จบทุกคนอย่าลืมไปโอ้โหลืมน้ำเลมอนร้านพิซซ่าเลยทุกคนอันนี้เป็นเลมอนร้านพิซซ่าที่เขาบอกว่าสูตรของทางร้านนะครับเป็นเมนูใหม่เร็วๆนี้ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับว่าเขาจะมาขายตอนไหนนะครับก็ใครที่อยากจะเข้ามาขายของที่ตลาดอาญาโคราชนะครับก็อย่าลืมติดต่อกันที่ตรงนี้ได้เลยทุกคนตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์
กดแชร์กด
กระดิ่ง
กิ้งกิ้งกิ้งนะครับทุกคน วันนี้ก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับว่า RNYARD จะพาตะลุยจะพาไปร้านเด็ดร้านดังร้านไหนใน RNYARD วันนี้ก็สวัสดีครั
ค่ะ
บ แต้ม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